การเคลื่อนไหวสติ สัมปชัญญะระลึกตัวเองได้รู้สึกตัวเองได้ ดูกายในกาย ภาวนาเพื่อให้มีจิตสงบเกิด มีความสงบ จิตสงบ ปัญญาก็เกิดเมื่อเกิดปัญญา ก็จะรู้เท่าทันต่อ กิเลส นะ รู้เท่าทันต่อกิเลสที่เป็นเหตุให้เกิดความเศร้าหมองทุกข์ใจ กระวนกระวาย นะ เขาเรียกว่ากิเลสสิ่งเป็นเหตุให้เกิดเราจิตใจขุ่นมัวต่างๆนะฉะนั้นการปฏิบัติเจริญกรรมฐานจึงเป็นการปฏิบัติทางจิตเพื่อให้จิตมีความสงบมีความใส มีความสะอาด มีความเบา นะจิตเบาร่างกายก็เบา สมองปลอดโปร่งเป็นอานิสงส์ส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญ เมื่อจิตเราสงบ การที่จะมีจิตสงบเรียกว่าสมาธิเมื่อมีสมาธิก็จะ ขึ้นยกจิตขึ้นเป็นวิปัสสนาเรียกว่ามีปัญญานะปัญญา จะได้ฟังธรรมะ การที่เราจะทำให้ชีวิตเรามีความเจริญ นะการที่เราจะมีทำให้ชีวิตของเรามีความเจริญมีความสุขมีความเจริญ ก็มีหลักปฏิบัติ อยู่10 ประการนะ การที่เราจะดำเนินชีวิตให้มีความสุขมีความสำเร็จดัง ใน การทำการดำเนินชีวิต นะยืนเดินนั่งนอนการประกอบสัมมาชีพประกอบอาชีพ นะทุกคนก็ปรารถนาความเจริญความดีงามความสุขความสำเร็จ ให้เกิดขึ้นนะจะต้องปฏิบัติอยู่หลัก10 ประการ